มวยคู่ที่สามเกมจบลงในยกที่สี่ด้วยเวลาสองนาทีสี่สิบวินาทีเมื่อวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเสียบเข่าน็อกดอกไม้เงินปอพงสว่างมาถึงมวยคู่เอกของวันนี้ฝั่งมุมแดงครับสตาร์บอยเช็งซิมอิ๋วยิมนักมวยจากศรีขอรภูมิสุรินทร์ฝั่งมุมน้ำเงินทวน ก.กัมปนาทนักมวยจากพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
โดยผุดผาดน้อยวรวุฒิ เรื่องเงินเรื่องง่ายครับมวยไทยเจ็ดสีจัดให้
กับเดินทางถึงคู่เอกนำรายการประจำสัปดาห์นี้ครับมุมแดงสตาร์บอย จากศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับน้ำเงินทวนจากท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา คู่นี้สู้กันในน้ำหนักสตาร์บอยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับทวนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโอ้โห
โอ้โห นี่เล็กกว่าสั้นกว่าถีบตัวยาวหงายผึ่งลงไปเลยครับ
อันนี้ฟอร์มสดใสเหลือเกินทางด้านทวน ก.กัมปนาทคนนี้ครับ ชนะเพชรนาเคียนเกียรติเจริญชัยที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดก็ชนะหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ที่นี่นะครับช่องเจ็ด
ครับก็เป็นน้ำหนักที่เริ่มจะสบายๆของทวนครับ ก่อนหน้านั้นก็ขึ้นมาครับ น้ำหนักในพิกัดนี้ยังไม่ค่อยถนัด
ทวนมวยพนมสารคามนะครับ เกาะขนุนฉะเชิงเทราแปดริ้วแหละครับ
สตาร์บอยแล้วก็เดอะสตาร์ครับสองคนพี่น้อง ประเภทหนึ่งสองสามอ่วมก่อนครับ แต่ว่าจะไปแซงเอาช่วงสี่ห้า
เรียกว่าชกกับใครถ้าไม่โดนก่อนแล้วไม่ใช่สตาร์บอยครับสตาร์บอยนี่เป็นพี่ชายของเดอะสตาร์ ประเภทบูทั้งคู่ฮะ นักลงทุนตัวยงอีกคนหนึ่งเลยสำหรับสตาร์บอยคนนี้ครับ
ก็ห่างหายไปนานพอสมควรครับ แต่ว่าแฟนมวยต่างจังหวัดนั้นชอบเลยครับ
ทวนอาจจะ
สไตล์การชกแบบนี้
ครับคู่ชกของสตาร์บอยก็คือตัวนั้นอาจจะดูเล็กกว่าสั้นกว่านิดกว่าได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับก็เท่ากับว่าสตาร์บอยต่อต่อน้ำหนักให้ทวน ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตัวเองต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ครับ ก็ถือว่าต่อให้หนึ่งปอนด์ครับ แต่ว่าต่อแล้วตัวก็ยังใหญ่กว่าอยู่ทางทางทางด้านสตาร์บอยครับ
เป็นมวยที่ โครงสร้างของร่างกายสูงใหญ่นะครับกระดูกโต
ประเภทเครื่องดีเซลครับ เครื่องร้อนช้าหน่อยทางด้านสตาร์บอยส่วนมาก จะโดนคู่ต่อสู้กระตุ้นให้ก่อนครับ ทั้งหมัดทั้งเท้าฮะ ส่วน เป็นมวยหลังๆนี่มาปรับสไตล์การชกเป็นประเภทฝีมือ ก่อนหน้านั้นเป็นมวยประเภทไม่มีตาแล้วครับเดินบูจับในล็อกตีอย่างเดียว
ครับหากว่าจับได้ล็อกได้ขอให้ตีได้ครับสตาร์บอย เขานั้นแหลมแรง แต่ว่าจะฝ่าดงแข้งของทวนเข้าไปได้ไม่ได้วันนี้น่าคิดก็โอ้ยเนี่ยครับแข้งขวาเต็มแข้ง
อันนี้ทวนต้องใช้สมองมวยเข้ามาช่วยด้วยแล้วครับว่าจะสร้างจังหวะในการออกอาวุธเพื่อนำโชคนำชัยให้กับตัวเองอย่างไร เข้าวงในครับจับ ล็อก เสียบแล้วผลักออกเติมด้วยแข้งเอาคืนเหมือนกันครับ
นี่ทำก่อนตลอดเลยนะครับทวน เปิดเกมตลอด
แต่ว่าทำแล้วต้องนึกถึงปลายๆครับ หายใจขัดเมื่อไหร่โดนทันทีครับ หรือในวิชัยราชานนท์เนี่ยก็นักเรียนจ่าเช่นเดียวกัน
ครับยกที่สองครับคู่เอกของเราวันนี้ สตาร์บอยมุมแดงครับน้ำเงินทวน ยกแรกก็ มีลูกหนักๆบางช่วงบางจังหวะให้เห็นครับ มวยใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสตาร์บอยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าทวนครับ
ความ เล่นหนักแล้วนะครับทวน ทวนไม่ปล่อยแล้วนะครับ อัดได้ลูกหนักๆโอ้โห
โอ้
เจ็บแล้วครับ
หลุดแล้วเจ็บเลยครับสตาร์บอย
เจ็บเข้าไปแล้วครับสตาร์บอย
เหมือนที่เรียนให้ทราบแล้วก็ว่าไม่เจ็บก่อนไม่ใช่สตาร์บอยครับ
เอาครับ เจ็บแล้วต้องเอาครับเอาคืนทันทีครับสตาร์บอยนี่คือสไตล์ของเขาครับ
ทวน ทวนนั้นเปิดเปิดแบบรุนแรงแล้วนะครับยกสอง
ถ้าไม่เจ็บนั้นยังไม่เข้าแต่ว่าตอนนี้เริ่มเจ็บครับเอาครับ ความเร็วจังหวะ การออกอาวุธต่อเนื่องครับของทวน
เอาคืนยังไงครับวงใน เล่นกำลังเอาร่างกายวัดกันแล้วครับคู่นี้
ความไวนั้น อยู่ที่ทวนนะครับ
เอาครับนี่ครับล็อกได้แล้วครับสตาร์บอยล็อกได้ตีได้หรือเปล่า
โอ้โหวันนี้
ทั้งเข่าทั้งศอก
ทวนเองก็เจอโจทย์ยากเหมือนกันครับ ประเภทกินเหล็กกินไหลเหมือนกันครับสตาร์บอยคนนี้ฮะ ไม้หน้าสามก็ทุบแกลำบากเหมือนกันครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับถ้าไม่เจ็บไม่ใช่สตาร์บอยครับ
ดูครับ
ลงทุนก่อนตลอดครับนี่ฮะ โอ้ย
เป็นห่วงแตกนะครับแบบนี้เป็นห่วงว่าจะมีแผลแตกเกิดขึ้น
โอ้ยเอาครับนี่ครับยกถึงเลยครับสตาร์บอย ลากลากลากมาง้างง้าง เจอเหลี่ยมครับ
ตัดข้างล่างครับกาบินตีแต่โดนตัดล่างเสียเหลี่ยมเสียทรงไปหน่อย
โอ้ลูกนี้ คิดไกลเลยครับ พอยกขาตัดล่างทันทีครับทวน
ทวนนั้นเตรียมเตรียมมาดีพอสมควรนะครับ การเจอมวยสูงยาวกว่า
ก็ต้องใช้สมองมวยช่วยแล้วครับใช้ความฉลาดในการชก
นี่โจมตีก่อนนะครับ
เฮ้ยครับ
โจมตีก่อนเลยครับ
ยกสองก็เหนื่อยกันแล้วครับเล่นกันหนักๆเล่นกันแรงๆ
วันนี้ทวนทวนนั้นปล่อยน้ำหนักสบายๆครับทำให้ ออกอาวุธได้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าต้องดูครับ เกมยาวๆครับอย่างที่เรียน
สตาร์บอยแกลงทุนอยู่แล้วครับ ลงทุนไปก่อนเดี๋ยวผ่อนเอาคืนทีหลัง
กลายเป็นต้นจัดแล้วนะครับทวน
ทวนก็ต้องทำคะแนนไว้ก่อนครับออกอาวุธเยอะๆครับเพื่อให้สตาร์บอยนั้นยุบ
โอ้โห
โอ
เตะถึง้ สุดเลยครับ จังหวะเข้าแล้วโดนแข้งขวาหมุนเลยนะครับ
ลูกนี้ถ้าว่า ใหญ่ทางเหนือก็จัดใหญ่ครับอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดธันวาคมไปดูบนเวทีก่อนครับ
ยกสาม เอาละครับ ต้องเดินแล้วละครับสตาร์บอย ลูกถนัดคือจับแล้วตี ดูว่าทวนจะป้องกันอย่างไรครับ อยู่ใกล้เชือกกรรมการแงะออกมา
ครับเป็นมวยเข่าทั้งคู่ครับ เปิดโอกาสให้โชว์เพลงเข่ากันให้เต็มที่นี่ครับมาไล่มาสอดมาแย่งกันหาจังหวะ ตีได้เริ่มได้อ้าวครับคืนบ้าง
อ้าว
ขยับต่อ ขยับอ้าวแย่ครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ก็ยังตีด้วยความอึดอัดนะครับสตาร์บอย
โอ้โหจังหวะเสียบเข่าพลิกออกมาข้างนอกแล้วแทงขวางเอาไว้ตาบอยตีเข่า โอ้แล้วครับมวย
ถือว่าเปิดเปิดลูกหนักเลยครับ มวยจากศรีขอรภูมิสุรินทร์สตาร์บอย ต้นยกสองทวนเปิดก่อนยกสามสตาร์บอยเปิดบ้าง แทงสวนแทงสวนบิดลงมาอ้าว
อ้าว โอ้ลูกนี้เสียเหลี่ยมเสียทรงหน่อยสตาร์บอย
ครับ
จังหวะหันข้างครับ ต่อไปใหม่วงในตีเข่าครับ
มาดูครับลูกหนักกับลูกความเร็วอ้าวด้านไปเสียบ
โอ้โดนต่อโดนอย่างนี้วัดกันที่ร่างกายวัดกันที่หัวใจครับใครจะยุบใครจะช็อกก่อนกัน
ต้องดูครับสี่ห้าแล้วครับ
อย่าง โอ้โหมีศอกเสริม
ดูครับยกสามโดนต่างคนต่างโดนอ้าวแข้งขวามาครับเกือบก้านคอ
ถือว่าเป็นเกมหนักแล้วนะครับยกสาม มีพักครับมีพักหาจังหวะ หยุดลงไปครับสตาร์บอยจับแล้ว บิดลงมา ได้แค่เหน็บนะครับ ได้แค่เหน็บก็ถือว่าทวนก็ป้องกันตัวได้ดีครับ
มาถึงตรงนี้ยังวัดกันไม่ได้ครับเด้งซ้ายครับสวยครับดอกนี้เอาครับขยับขยับขยับมาอีกดอกครับขวา
พยายามเร่งเกมครับสตาร์บอยนี่เป็นมวยประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับ ยกสี่ยกห้านี่เร่งได้ตลอด ออกมาผ่อนนิดหนึ่งครับสตาร์บอย
ไม่เอาครับ
ช่วงปลายยกสาม
จังหวะไม่ดี ลากออกมาแล้วแต่ว่า เปลี่ยนเปลี่ยนใจ
ดูครับ อ้าวครับเตะขวาได้แล้วก็หักเหลี่ยมมาเจอเข่าหายกันโยนเข่าอีกครั้งครับ
โอ้ ไม่ล้มครับ เอาแล้วครับ
โอ้ยไม่ยอมแล้วครับมาแล้วครับเพลงข่าวมาเป็นชุด
ฮึด ฮึด ฮึด
เดอะซาตี
ชุดหนัก
แย่ครับ
ชุดหนักของสตาร์บอยครับได้ สามสี่ เมตร
แต่ว่าทวนก็ไม่ตกใจครับยังนิ่งสู้อยู่ อืม
ตะวันนากับเดชสอเพลินจิตเสมาเพชรกับโตโต้รุ่งเพชรเพชรเจริญกับประกายเพชรเจสพี
ครับนั่นคือยี่สิบเอ็ดที่ลำปางครับ แต่ว่ายี่สิบสองก็ที่ศรีสะเกษนะครับวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษมีมวยดีให้ชมยกที่สี่ครับ
ยกนี้น่าจะ หนักหน่วงรุนแรงที่สุด ใครได้ยกนี้ ว่ากันว่าไปไกลครับ ลุยเลยครับสตาร์บอยแต่ว่าทวนก็พร้อมสู้ สู้ทุกลูกเลยครับ
โอ้ย
คำถามอยู่ที่ว่าทวนแล้วครับ จะต้านเพลงบุกของสตาร์บอยได้ขนาดไหนนะครับ
เอาครับคนนี้สตาร์บอยผู้พี่ครับ <laughs> บางทีอาจจะพูดเดอะสตาร์ชื่อมันใกล้เคียงครับ คนนี้สตาร์บอย
อ่าเป็นพี่ชายครับถ้าเดอะสตาร์นี่น้องชายครับ
แต่ว่าสไตล์นั้นคล้ายๆกันครับ
อ่าไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูทั้งพี่ทั้งน้องครับ
มาครับเพลงข่าวครับตอนนี้แลกกัน ทวนแข้งขวาตาม
เข้มข้นครับ
เอา
อ้าวลากมากลางเวที
โอ้ไม่มีหยุดแล้วครับอย่างนี้
ดันดันง้างง้างเด้งเจอเข่า
โอ้ย
ไป
โอ้ความเร็วกับความแรงครับ
ไปเซ
ดูครับโอ้โห ไม่มีปล่อยแล้วครับสตาร์บอย
ไป
ความเร็วนั้นอยู่ที่ทวนครับแต่ว่าความแรงอยู่ที่สตาร์บอย
โอ้ตีเข้าไป ล็อกเวียง โอ้ หลุดไปนอกเชือกแล้วทวน อ้าวขามาพันอยู่
ขา
อ้าวขาไปติดเชือกไว้ครับแม
ขาครับ
กรรมการช่วยด้วย
่
ไปบิดกระเชือกนะครับขาไปขัดกันเอาละครับสู้กันต่อ
โอ้
เกิน เกินสองเก้าครับก็เบรก
อ่า
เอาครับ
ไม่ทันไปด้วย
ห้ามเห็น
ไถมา
ความเร็วครับ
เกินสองเก้า
อืม ต่างฝ่ายต่างเร่งขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำผลงานให้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ตอนนี้สตาร์บอยเหยียบคันเร่งมิดมิดจมเท้าแล้วล่ะครับ จะแซงได้หรือเปล่าต้องลุ้นกันนะ
เอาครับ เอาง้างง้างง้างใครจะตีเด้งเจอเข้าไปสองเม็ดครับเอาครับตีแล้วคาครับ
เม็ดหลังนี่แรงครับ
เอาล็อกอีกพลิกโอ้โห
พลิก
ล้ม
บิดลงไป
เอาลุกทวนถอยไม่ได้แล้วครับทวน เอาคืนโอ้ยดอกนี้เข้าร่องเข่าของท้วนบ้าง
โอ ทันควันเลยครับลูกแก้
เข้าเร็วไปครับ
เอาครับมาดูกันต่อครับอ้าวลักเสียบ
โอ
โดนเข้าไปสอ้งเมตร โอ้พลิกไปพลิกมาครับนี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับ
โอ้
ผลัดกันทำนะครับผลัดกันทำ
เป็นสุดยอดนะสมราคาคู่เอกจริงๆครับ
อ้าว
วงใน เอาพลิกอีกจะตั้ง เวียงไม่ไป
ใกล้จะหมดยกใกล้จะหมดยก หมดยก
ขาดปอพงสว่างทุ่งแสงทองก็เจริญแพทย์ก้องบุรพาสจหลายปราจีนแก่นสวนสศิประภายิมและเพชรเรืองฤทธิ์สิทธิ์ปานแดงครับ
ยกสุดท้ายครับ
เอาละครับ ต้องขับเคี่ยวกันถึงยกห้าละ ยังไม่มีใครยอมใครนะ โดยเฉพาะสตาร์บอยนี่เกียร์หน้าเกียร์หน้าต่อครับ ยกสี่ถือว่าบุกหนัก
ผมว่า
เรา
สับศอก
ยกนี้ครับ
ไปอยู่ติดไปติดเชือกนะครับกรรมการจึง ช่วยให้ออกมาห่างๆเชือกหน่อย
ทวนไม่ยอมปะทะแล้วครับยกนี้ เอาครับแต่ว่าสตาร์บอยครับไม่สนใจครับ
เอาละครับ
หันไปมองพี่เลี้ยงครับ
ไม่เอาแล้วครับ
โอ้
โอ้กลายเป็นว่า ต่างคนต่างพอกันครับเอ๊ะยังไงครับ
ครับ
ไม่
คือ
ดูครับ
อยากอยากได้เหมือนยกสี่ครับ
คือนักมวยอาจจะไม่พอแต่พี่เลี้ยงบอกพอฮะ
โอ้เสียดายครับ
เออ
อยากได้แบบยกสี่อยากได้แบบยกสี่ครับ
เสียดายจริงๆครับ
อ้าวขอคนละที เมืองพอไม่น่าจะมีนะเมืองพลมีอยู่ขอนแก่น แต่คู่นี้เมืองพอไม่น่าจะมีดูนะครับว่า
โอ้โห
ว่า ใครจะทำอีกฮะ
โอ้แล้วดูครับ
ทำได้ต้องทำฮะ
เสียดายครับ
เวลาที่เหลือ
เอาฮะ
ถ้าทำได้อย่างยกที่สี่ครับเผลอๆดูเดือดแห่งปีนั้นได้ลุ้นเลยครับ
เวลาที่เหลือครับ โอ้โห
โอ้แล้วดูสิครับ ยืนห่างกันเกินระยะอาวุธครับ
ระวังกันแล้วครับใครจะ
โอ้น่าเสียดายครับ
ใครจะฉวยโอกาสได้ได้มากกว่ากันครับ ใครจะฉวยโอกาสได้มากกว่ากัน นี่เป็นจังหวะของ เวลาที่สำคัญมากนะครับช่วงเวลานี้
โอ้น่าจะใช้เวลาที่เหลือนะ
ทวนจะเอาคืนเลยครับ ทวน ทวนจะเอาคืนครับ ไม่มีอะไรครับ
เอา
ก็ ก็ตีกัน ตีกันไม่รุนแรงนัก
ก็มั่นใจทั้งสองมุมแล้วครับกองเชียร์ แต่ว่ากรรมการที่ให้คะแนนจะไปมุมไหน
โอ้ ลุ้นระทึกอีกแล้วนะครับแบบนี้
ต่างฝ่ายต่างกันแล้วครับ
ลุ้นระทึกลุ้นระทึก
จะไปศรีขอรภูมิสุรินทร์หรือจะไปที่ท่าตะเกียบแปดริ้วฉะเชิงเทรา ทวนหันมาเร่งสปีดเตะติดบังนะ
ไม่ถึง
ลูก
อ๋อจบแล้วครับจบแล้ว ออกทางไหนครับ แม่ คิดว่ายกห้าถ้าเป็นแบบยกสี่นี่ สุดยอด เอาละครับอยู่ที่ การพิจารณาของ กรรมการแล้วแหละครับ ให้ใคร สุดท้ายครับ ให้สตาร์บอย เช็งซิมอิ๊วยิม เฉือนชนะคะแนนทวนก.กัมปนาทไปได้ในที่สุด